อ่ะ ตายละเบอร์อะไรอ่ะ เบอร์6
เบอร์6
อย่า
กระต่ายบิน
กระ บิน
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เอา
จะให้น้องพิมพ์อันเนี้ย
ไอ้อึกเดียวพออึกเดียวพอ
ไม่เอาต้องสองอึก
มันเป็นยา
มันเป็นยายังไม่ เอาแคมูลไม่ป่วยมันกินได้เหรอมันกินทำแก้อะไร
นี่ไงมันบอกว่า เป็นยาที่รับประทานเพื่อทำลายเชื้อโรคในลำไส้แก้ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียด ช่วยขับลมและแก้ท้องเสียพอดีเมื่อเช้าท้องเสียอยู่นิดหน่อยผู้ใหญ่1ช้อนโต๊ะวันละ3ครั้งทีนี้ถ้ากินเกิน1ช้อนโต๊ะเนี่ย
หนึ่งช้อนโต๊ะพอ
เดี๋ยวป่วยเอาไปหยิบช้อนโต๊ะมาช้อนโต๊ะ
ไม่ได้กินเหรอ
แม่กินแม่กินกินได้ สมัยก่อนตอนปวดท้องเนี่ยกินอันเนี้ยจิบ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 อ่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
กินได้
ช้อนโต๊ะ
แต่ถ้าแม่วิ่งไปอ้วกเนี่ยไม่ผ่านไง
เฮ้ยไม่ช้อนโต๊ะแล้วไม่ช้อนเก้าอี้แล้ว
เอ้ยไม่ใช่ ช้อนกินข้าว
ไม่ช้อนเก้าอี้แล้ว
ช้อนกินข้าวลูกแต่ว่า แต่ปกติแม่จิบจิบอ่ะจิบจิบไม่ได้กิน1ช้อนโต๊ะแบบเนี้ย
ก็แต่งหน้าไปสิแคม
ไม่เอาอ่ะ
เสียศักดิ์ศรีกัน
พอไหม
โมด่า
หนูอยากแต่งหน้าแม่
ไม่ได้แม่ต้องกินให้ได้
อะไร
ห้ามทำใจห้ามกินเลยไม่งั้นหนูอยากแต่งหน้า
นับแค่3นะ3อ้าวเร็วสิก็บอกนับแค่3ไง3เร็ว
เดี๋ยวสิ
3
โอเคแต่งหน้าเลย
เดี๋ยวขอแตะก่อน
ไม่แตะแล้วกินอะไรทีเดียวห้ามแตะห้ามแตะห้ามแตะ
ทำไมอ่ะก็ปกติให้แตะก่อนนะ
อะไรเอาแตะแตะแตะ รสชาติเป็นไงครับฟ้าไม่เคยกินเลย
มันเย็นๆอ่ะเหม็นเหม็นเย็นๆอ่ะ
หนูอยากแต่งหน้าแม่
ไม่กิน
อ้าว
เดี๋ยว
จะท่าน้ำขาว กินเหมือนอะไรครับมนที่บ้านสิ
อยากแต่ง
กินมันยาอ้าว
อ้าว
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
ป้าแต่งหน้าไปหมดเขต
ไม่ไหวไม่ไหว
แต่งหน้าจริง
เฮ้ยไม่ได้นะแม่เป็นผู้ใหญ่แล้วจะมากินยาไม่ได้ได้ยังไงอ่ะ
เออใช่ เป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับอ้าวโถ่เอ้ย
ไม่เอามันเหม็น กินไม่ได้อ่ะ
ไปเย้ จะได้แต่งแล้ว
มันเหม็นอ่ะ อันนี้มันเสียหรือเปล่าอ่ะทำไมมันตอนเด็กๆจำได้ว่ากินได้นี่นะ
เฮ้ยหมดอายุแล้ว อันนี้ของใครอ่ะ
เออจริงด้วยอ่ะเอ้ยไม่ใช่หมดปี2520นุ่น
เร็วเร็ว
ไม่เอา
1 2เอาเร็ว3แล้วนะ4แคมูล
ไม่มันเหมือน มันเหมือนไม่ได้ของกินอ่ะมันเหมือนยาทานวดอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนป้าเคยกินมันกินมันสารเคมีใช่ไหม
มันเหมือนสารเคมีอ่ะ
อืม
โอ้โหแล้ววันนั้นที่ป๊าปวดท้องอีป้อมเอานี้มาให้กินป๊าจะกินได้เหรอนี่เราไม่ได้กินวันนั้น
ก็เลยไม่ได้เปิดกันแล้ว
เดี๋ยวน้ำตาไหลเลยอ่ะมันแรงตอนแรกนึกว่ากินได้ เอ๊ะทำไมกินไม่ได้อ่ะ
นี่เด็กจิ๋วจะบอกให้ไอ้ยาท่าน้ำขาวเนี่ยแคมูลเป็นคนไปหยิบมาเอง
ไม่คิดว่าตัวเองกินได้
ตายแล้วพร้อมยัง
คิดว่าเรื่องพี่จิ๋วโดนอ่ะ
อ่ะ1 2 3เริ่ม 1 2
อย่าแทงเข้าไปในลูกตานะ
3
แทงเข้าไปในลูกตา
4 5 6 7 8 9
อะไรอ่ะ
เราไปช้าดีกว่า10
ป๊า
11
ป๊าไม่ยุติธรรม
ก็ลูกก็ทำเคลื่อนไหวช้าใช่ไหม12
ป๊า
13 14
เสร็จยัง
15หยุด
พอ
อะไรเป็นก้อนๆเนี่ย เด็กจิ๋วบอกไปตั้งแต่ ฮะ
อะไรเอานี้เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นเม็ดนะครับมูล ฮะ
อะไรเอามาจากไหนอ่ะหยิบออกมาดูได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวอันนี้คือเอาไหนอ่ะ
เด็กจิ๋วมันคืออะไร
อันนี้
ตายแล้วมันเป็นอายแชโดว์ของแม่หักเลยแสดงว่าหนูหมุนยาวไปเนี่ยหักเลยอ่ะ
แล้วเสียไหม
มันเป็นแบบนิ่มก็เสียมาแค่นี้เยอะไหมอ่ะ
มันเป็นเม็ดเลยแคมูล
มันเป็นครีมที่มันเป็นแท่งอย่างเงี้ย แล้วแม่มองอะไรไม่เห็นตอนนี้ที่แม่มองแม่จะเห็นไอ้เนี้ยขวาง
<laughs>
เอาออกก่อนได้ไหม
ไม่ได้นี่จบเกมก่อน
ไม่ได้
เดี๋ยวต้องขอไปดูก่อนนะ
มันเป็นเม็ดเลยแคมูล
เหมือนคนเป็นไฟอะ
ไปพอดีเป๊ะเลยนะจิ๋วเก่งมากนะ
น่าเกลียดอะ ป๊าเธอไม่ยุติธรรมเธอนับช้า
อ๋อ
อ่ะ
ไม่ได้ใช้เครื่องอ่ะ
ต่อไปตาใครเลยลืมเลยค่ะ
ตาแม่ไอ้ตาหนูนี่เนาะ
ตาหนูอ่ะมันมองเห็นตลอดเวลาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่สนใจมันแคมูล
9
9
โอ้โหย
อุ้ย ง่า
ของอร่อย
ย ทำไมมันมีติดสติกเกอร์แสดงว่าต้องเป็นน้ำ
สแตม เป็น sparkling soda เป็นสแตมเอ๊ะหรือว่ามันมีแอลกอฮอล์
เหรอ
ไม่มีหรอกถ้ามีมันจะเขียนว่า
ไหนคำมาชิมก่อน
มันเป็นเหล้าหรือเปล่า
แอลกอฮอล์เดี๋ยวชิมก่อน ไม่หรอก น้ำโซดาธรรมดา
มันจมูก
<laughs> มาป้าชิมให้ก่อน นี่ป้าชิมให้ก่อน
ให้ป้าชิม เป็นไง
เป็นไง
กินได้ไหม กินได้ไหม
อุ้ยชิว
ให้ป้าชิมก่อนมันมีแอลกอฮอล์ไหมให้ป้าชิมก่อนอ่ะป้าชิมก่อนเดี๋ยวกินแล้วเมานะไม่รู้ด้วย
หนึ่ง
แต่มันไม่ใช่แอลกอฮอล์นะ
เอ๋
แต่มันแปลกๆอะ
เดี๋ยวแม่อ่านก่อน Ice Stock Sparkling Grape Soda น้ำรสองุ่น 1% อ่ะโหมีองุ่นตั้ง 1% นะชนิดอัดก๊าซตา IKF ส่วนประกอบมีน้ำฟรุกโตสน้ำตาลทรายน้ำองุ่น ปรับความเป็นกรดด่างแต่งกลิ่นองุ่นธรรมชาติและสังเคราะห์ อ๋อไม่มีแต่รสชาติเยี่ยมมากบอกเยี่ยมมาก
รสชาติแย่มากอ่ะ
กินไปหนึ่งอึกแล้ว
อ่ะเอาใช่ไหมผ่านเอาไม่ต้องแต่งนะ2 3
ไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่อร่อย
ไม่ค่อยอร่อย
จืดเหม็น
เดี๋ยวให้คะแนนเค็มมือ
มันจืดๆเนาะ
อันนี้ของแม่เหรอ
แต่เค็มมัน
อันนี้ของแม่เหรออ๋อ
อืม
แม่เห็นแต่ไอเม็ดเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> เดี๋ยวน้ำองุ่นเมื่อกี้1%เหรอ สุดยอดอ่ะ
4ค่ะเย้
ว้าว
ให้กินด้วยนะคะ
ม็อกเทลลิ้นจี่
Mocktail Lychee non alcohol
น่ากินมาก
โอ้โห เยี่ยมเลย
กินไม่ได้นะกินไม่ได้
รอดตัวไป กินได้สิ
ของโปรดเด็กจิ๋วแล้วน้ำลิ้นจี่เนี่ย
กินได้ เหม็น
อ้าว
ไม่ใช่เหม็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันหอมอ่ะคือเป็นโรคเกลียดน้ำกลิ่นหอมอะค่ะ อ่ะนะ
ไหนขอดูหน่อย โอ้ มาฟิน
1
หนึ่ง
2
สอง
สาหันมามองหน้าเรา แม่บ้านแล้วมันก็อมยิ้ม
<laughs>
อ่ะ ผ่านยัง
ผ่านนะ
โอเค อ่ะน้องพิมพ์ อ่ะน้องพิมพ์เขาขอชิมแม่อร่อยนะ
เหรอ
องุ่นตั้งเย่มากสอง
ไม่ใช่ละ12ชเวฟมัน
ง่ายๆ
ชเวฟได้ไหม คือน้องพิมพ์จะบอกว่าน้องพิมพ์เขาไม่ชอบ
เขาไม่เคยกินนะ
หุย อันนี้มันเป็น tonic water นะป๊าป๊า โดนแต่งแน่น้องพิมพ์อะ ลองดูค่ะ
หนูเคยกินโซดาเปล่าๆไหมลูก
ไม่เคย
แล้วแบบนี้มันเหมือนพวกโซดาสิ่งธรรมดาอะไรไหมครับ
ไม่แน่ใจอะค่ะ
เราไม่ได้เชี่ยวชาญเลยไม่เคยกินกันเลยเนาะ
กินไม่ได้
มันขมใช่ไหม
นี่นี่ลูกนี่นี่นี่
ให้ยืมแค่มันให้ยืมเอาน้ำผักมากินนะ
เขาชอบกินน้ำผักดีแล้วเพื่อสุขภาพ
ไหนครับมึงกินที่เป็นไงเชฟมาแค่มึงเคยกินไหม
รอดไป
ไม่เคยกินเคยกินน้ำโซดาของคนอื่นที่เขาสั่งมากินแบบพี่ตุ้ยเขาชอบใช่ไหม
อืม
อ๋อกินไม่ได้
โอ้ยรสชาติแย่มากอ่ะ
เหรอ มาทำไม่ถนัด
มันขมอ่ะ
ขมจริงๆ
อ่ะนับยัง
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
อุ้ย หมุนยังไม่ทันจะออก
สอง เอาช้าๆใส่คราวเนี้ย
นั่นน่ะสิน่ารักไหม
<laughs> เอาให้มันสวยๆไง
นี่สวยไม่เก่ง
ของจิ๋วถ้าสวยแล้วเนี่ยน้ำได้จิ๋ว
อะไรก็ได้ไม่เอา11อะไรก็ได้ไม่เอา11อะไรก็ได้ไม่เอา 11อุ้ยทำไมต้องพูดไปฮะชิวไป
13 3
โอ้ยตาย
อ้าวโถ่เอ้ยก็จะเก็บไว้ให้น้องพิมพ์ 13ได้น้ำมะขามป้อมตอนที่ไอนี่กินเป็นขวดๆมันอะ
ทำมากินได้ป่ะ อร่อยอร่อย
เป็นสมุนไพรของอภัยภูเบศรแล้วเราเวลาเราเป็น
อร่อยกว่านี้แน่นอน จริง
อันนี้เป็นยาแก้ไอน้ำมะขามป้อมเป็นสมุนไพรเวลาที่ไอเยอะๆอ่ะแม่ซื้อมานี่เรียงรายโต๊ะเลยแล้วก็กินทั้งวันเลยอ่ะค่ะ
มาค่ะเหมือนกัน
ๆได้ผลไหม
ก็ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> อ่ะเอาแล้วนะคะ
<laughs> อ่ะ ไม่มันก็เหมือนน้ำมะขามอ่ะของอีป้อมอ่ะ ฮะ
น้ำมะขามป้อมเหรอ
อืม
โอเค
ลองกินดูลองกินดู
คือมันไม่ได้อร่อยเหมือนน้ำพวกนี้หรอกแต่ว่ามันก็กินได้ไงคือแม่เคยกินมันก็เลยกินได้เอาพูดโม้อีกแล้วเมื่อกี้ก็เคยกิน2
แต่งหน้าเลย
3
หนูกะว่าจะระบายสีหัวใจแล้วก็แต่งเพิ่มตรงหน้าผาก
ถ้าแม่ได้โยเกิร์ตหนูได้แน่นอนอ่ะ
อาจิ๋วลองชิมดูลูก
ให้ชิม
ไม่เอาไม่เอาเด็กจิ๋วไม่ได้จับฉลากนะ
ให้ดมให้ดม
<laughs>
ไม่ได้แหละ
11 11 10อะไรอ่ะ
หล่อหางกล้วย
หล่อฮังกล้วย
อร่อย
ถูกเลยอ่ะเหรอ
ก็คล้ายๆเฉาก๊วยอ่ะลูก
แต่มันก็พอกิน
นี่ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
แคมูลเหรอ ก็เมื่อก่อน
เก๊กหล่อยี่ห้อเก๊กหล่อเหรอ
อืม
หืม ไม่เคยกินเลยให้ดม
เจ๊กเนาะเจ๊ก อะไรนะมันชื่ออะไรนะ
แก๊กหล่อ
เก๊กหล่อ
เก๊กหล่อซานซีงูและคิกไปจับจับ
ไม่ใช่
อันนั้นมันเจ๊กหน่อจาแหละ
<laughs> ตอนเด็กปลาชอบกินอ่ะอากงชอบทำให้กินอ่ะ
เหม็นอีกแล้วอ่ะ
มันจะจีนๆนะ
กินเหมือนน้ำผักเลยอ่ะ
มันจะมันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะผลไม้ป่ะหรือไง
มันเป็นลูกสมุนไพรจีน
เออ
เอาไว้แก้ร้อนในใช่ไหม
หวานหวานกินได้
มันคือน้ำเฉาก๊วย
คล้ายๆเลยอืม
จริงเหรอแต่กลิ่นไม่ดีเลยอ่ะ
ดูนะ
อร่อยอร่อย
1
เดี๋ยวเดี๋ยวตึกว่าเนี่ย
2 3
ให้มาลองดู
มันเฉาก๊วยเป๊ะเลยค่ะ
ไม่เหมือน
ไม่ตอนเด็กคือป้าขอกินเลยนะชอบ
แต่กินได้แต่กินได้แต่ไม่เหมือนไม่อร่อย
มานี่มา ป้าชอบเลยมา
คือเดี๋ยวต้องบอกก่อน คือแม่เป็นคนกินยากเนาะป้าชอบบ่นว่าเรื่องมากกินยาก
อืมอร่อยเนี่ย
ใช่ไหม
คล้ายๆเฉาก๊วยแหละล่ะอืม
เดี๋ยวน้องๆจะงงว่าไอ้นั่นแม่ก็ว่าไอ้นี่แม่ก็ว่าคือเป็นคนกินยากเหมือนกันเนาะ เลือกกินเสมออยู่นะถ้าแม่ไม่ได้โยเกิร์ตแม่ชนะแน่นอนเอ้ยอาจจะเสมอ เบอร์หยิบเปิดมาพร้อมกันเลย11
เย้ เด็กจิ๋วได้เฉาก๊วยไป เอาเกี๊ยวก่อนเลยเด็กจิ๋วก่อนเลยไป
เขินเขินเขิน
เด็กจิ๋วก่อนเลยเอาเฉาก๊วย ดีกว่ามา
อร่อยไหม
อร่อยอยู่แล้วเฉาก๊วย
โยเกิร์ตเหรอ ไม่รู้เล็กน้อยไปกินไม่
แก่แล้วกินได้แล้วแคมุนเลย
ไม่ได้อ่ะ
โยเกิร์ต
มันบูด
หนึ่ง อ๋ออะไรสีที่หัวใจ2 3 4
มาก
5 6 7เดี๋ยวสิ8 9
ขอโทษนะตอนรอบแรก
10 11
มีปานับช้าๆหน่อยแต่งไม่ทัน
12 13 14ทำไมต้องได้ช้าๆนะถึงจะไม่สวยนะ14เท่าไหร่แล้ว
14แล้ว
14 ครึ่ง
โอ้ยป้า
15พอค่ะแชงสวยเลยค่ะมุน
จริงเหรอ อ๋อน้องมินชนะแม่เหรอ้
เย ก็เขาเดินกินน้ำผักได้กินหลอกของเอ้ยของกล้วยของเขาเหรอ
กลองกล้วยของเขาเขากินได้
เออ
น้ำผักกันกินได้เฉยเลย
1 2 3 4 1 9
ซึ่งแบบ
แคมุนได้อะไรเนี่ย
4 5
น้ำม็อกเท
เมลอน
หนู
ลน้ำช
ชา
ขอแต่งต่อได้ไหม
าเมลอนน้ำมะขามป้อม ที่แม่ไม่ผ่านก็คือ
อ่ะ
ขอแต่งต่อ
เอ้ยไม่เอาแล้ว อย่า
<laughs> นี่อันนี้แต่ของใครที่ไม่ผ่านเนี่ย
อันนี้หนองพิมพ์ไม่ผ่านน้ำมะขามแม่ไม่ผ่านโยเกิร์ต
นี่ของแม่ไม่ผ่าน นี่ของใครไม่ผ่านฮะ
พิมพ์ไม่ผ่าน
อันเนี้ย
แม่ไม่ผ่านอ้าวทำไม
อ้าว เดี๋ยวนะหายไปหนึ่งเหรอ
อ๋อมันมี13เรื่องอะไรที่เขาชนะป้าบอก
ชนะได้กินอีก5 วิอ่ะ
5 วิอ่ะ
1 2 3เริ่ม1
5 วิอะไรทำไมมันช้ากันนะป้า
2 3
เอาหางคิ้วด้วยดิ
4
อะไรยึกยึก จะแต่งให้แม่เป็นยักษ์ใช่ไหม
5
เอา5 แล้วพอแล้วหยุด
พอ
อะไรอ่ะ
<laughs> ตลกดี
ว้าย